เจมส์ คุก เป็นนักสำรวจชาวอังกฤษ เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม คศหนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบแปด ถึง สิบสี่ กุมภาพันธ์ คศหนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเก้า เจมส์ คุกเกิดในตระกูลที่ต่ำต้อย ณ เมืองมัตตันในนอร์ทยอร์กเชียร์ ซึ่งขณะนี้เป็นเมืองมิดเดิลสโบรห์ คุกเป็นบุตรของเจมส์ซีเนียร์และเกรซที่เป็นคนงานอพยพในฟาร์มของสกอตแลนด์ เจมส์ คุกในวัยเด็กได้ย้ายถิ่นฐานตามครอบครัวไปที่เมืองเกรทเอตัน และได้เข้าเรียนในโรงเรียนท้องถิ่น โดยมีนายจ้างของพ่อเขาเป็นคนสนับสนุนเงินทุนการศึกษา เมื่ออายุได้ สิบสาม ปี เขาเริ่มทำงานกับพ่อของเขา ที่ขณะนั้นเป็นผู้จัดการฟาร์ม เมื่ออายุได้ สิบหก ปี คุกได้ออกจากบ้านไปเป็นคนงานฝึกหัดที่ร้านค้าของชำในฮาเบิร์แดชเชอร์ หมู่บ้านชาวประมงในสเตรท เจมส์ คุกนั้นเป็นนักสำรวจและเขียนแผนที่อีกด้วย เขาได้รับฐานันดรเป็นกัปตัน เขาเดินทางไปยังมหาสมุทรแปซิฟิกสามครั้ง ซึ่งก็ได้ทำแผนที่แนวชายฝั่งไว้ส่วนใหญ่ กัปตันเจมส์ คุกได้เดินทางเข้าสำรวจประเทศออสเตรเลีย และยึดออสเตรเลียเป็นอาณานิคมของอังกฤษ และเป็นผู้ค้นพบเกาะฮาวายและยังค้นพบเกาะอีกหลายแห่งเช่น เกาะนิวซีแลนด์ เจมส์ คุกเสียชีวิตเมื่อวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ ถูกฆ่าตายระหว่างสู้รบกับชนพื้นเมืองฮาวาย ที่อ่าวเกียลาคิกัวในปีคศหนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเก้า